สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะจะมาอัปเดตสินค้านะคะ ร้านแทรกเตอร์นะคะ มือสองจังหวัดสุรินทร์ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ ทั้งเงินสดเงินผ่อนสามารถสอบถามมาได้นะคะสำหรับค่ะนะคะ ลูกค้าคันแรกเลย MU สี่เก้าศูนย์สอง นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้าเป็นรถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน นะลูกค้าจะได้เบบี้เดดิน่านะคะ ผ่านพรวนค่ะลูกค้า ราคานะคะอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน นะคะ วางดาวอยู่ที่ แปดหมื่น บาทค่ะลูกค้า วางดาวอยู่ที่ แปดหมื่น นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถไปชมสินค้าได้ค่ะ คันต่อไปเลยคันนี้ MU สี่เก้าศูนย์สอง ตัว B ค่ะลูกค้า เป็นรถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ ลูกค้าวางดาวอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น เอ่อขอโทษค่ะ วางดาวอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะนะคะสำหรับคันนี้เลยวางดาวอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ลูกค้าวางดาวขั้นต่ำอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะตัว MU นะคะ สี่เก้าศูนย์สอง ตัว B นะคะ สามารถสอบถามได้ รถสวยๆนะคะทุกคันเลย รับประกัน เก้า เดือนค่ะ ลูกค้าผ่อนนานสูงสุด หก ปีเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถสอบถามมาได้นะคะคันต่อไปเลย แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว Special ค่ะ คันนี้นะคะ ลูกค้าสุดสวยเลยนะคะ สุดสวยสุดหล่อเลย ปี หกเจ็ด ค่ะ เก้าสิบสาม ชั่วโมงเท่านั้น ราคานะคะ ลูกค้าเบมี่เดดิน่าผ่านทวนนะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าวางดาวอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าวางดาวอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทค่ะ ลูกค้าอุปกรณ์เบมี่เดดิน่าผ่านพรวนค่ะสำหรับคันนี้เลย ลูกค้ารถสวยๆพร้อมใช้งานค่ะ คันต่อไปค่ะ แอล สี่สิบ คันนี้ค่ะ ลูกค้าราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน นะคะ ราคาย่อมเยาเลยลูกค้าใบมีดเดนิน่าค่ะ ผ่านพรวนนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน นะคะ วางดาวอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทค่ะสำหรับคันนี้เลยลูกค้ารถปีจดทะเบียน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ใช้งานอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมง ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจสามารถวางดาวได้นะคะ สวยทุกคันค่ะ สามารถแวะมาชมสินค้าที่ร้านได้ เดี๋ยวพาไปดูนะคะคันถัดมาค่ะ ลูกค้าปี หกหก เหมือนกันค่ะ ชั่วโมงอยู่ที่ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า ชั่วโมงค่ะสำหรับคันนี้ ปี หกหก นะคะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะ วางดาวคันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ค่ะ ใบมีดเดนิน่าผ่านพรวนนะคะ ลูกค้า ลูกค้ารับประกัน เก้า เดือนค่ะ สำหรับคันนี้สวยๆเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะ สามารถแวะมาชมสินค้าได้ คันด้านหลังสองคันนี้นะคะ จะเป็นเงินสดนะคะสำหรับสองคันนี้นะคะ ลูกค้าคันแรกเลยปีหกสี่ค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาทค่ะ สี่แสนสองหมื่น บาทนะคะ ใบมีดเดนิน่าผ่านทวนกับโรตารี่ค่ะ อุปกรณ์สามรายการเลยนะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ซื้อสดผ่านธกสสามารถสอบถามได้นะคะ ลูกค้ารถสวยๆพร้อมใช้งานเลย คันต่อไปค่ะ คันนี้ปีหกห้านะคะ ลูกค้า ปีหกห้าค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน ใบมีดเดนิน่าผ่านพรวนและโรตารี่ รถสวยพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่หา แอล สี่สิบ อยู่นะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้ค่ะ รถสวยๆเลย สวยทุกคันค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะ ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจ แอล สี่สิบ นะ เอ็ม ยู สี่สิบเก้า แอล ห้าสิบ นะคะ ลูกค้า แอล ห้าสิบ นะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมมาได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับลูกค้านะคะ ที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ